Anything you want, everything you want, everything I sell. Huh? What do you want this? Where you came from? You see? You see? You see? It's a Buddha, na? It's a Buddha, na? And this is a crocodile. You see? The crocodile na, is a part of the friend of dinosaur. Ah, it take a long time ago na, to still alive. Ah, and you see the Buddha sitting in front of a crocodile. The Buddha is very powerful.
ทีนี้กลับมาที่โชว์นะคะ ดูจบแล้วด้วยความรู้สึกของตัวเองรู้สึกว่าเหมือนที่จะบอกว่าตื่นเถิดชาวไทยอันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่ไหมใช่ไหมฮะตื่นเถิดชาวไทยฮะชาวไทยชาวไทยก็จะบอกว่าฉันตื่นอยู่แล้ว ฉันตื่นอยู่แล้ว <laughs> ฉันเป็นอย่างนี้ตื่นอยู่แล้วคือ ใช่จริงๆแล้วมันเหมือนกับ ผมพยายามจะบอกว่า ตื่นแล้วนะฮะ มีสติ
อืม
คือมีสตินิดนึงพิจารณาสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่
ค่ะ
นะอย่างชัดเจนนิดนึง
อืม
ว่าเราเรา สิทธิของเราทำอะไรได้บ้าง ดูนะฮะสิทธิอะไรของเราทำอะไรได้บ้างอะไรที่ก้าวก่ายเกินจากสิทธิกฎกติกามีอะไรบ้าง อะไรคือสิ่งที่ควรอะไรคือสิ่งที่ไม่ควร อ่านะฮะเริ่มต้นจากในบ้าน อย่างเงี้ยฮะ ควรไหมที่เด็กควรจะมีอันนี้ควรไหมที่เด็กควรจะทำแบบนี้
อืม
ควรไหมที่เด็กควรจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
เริ่มต้นจากแบบนี้ฮะเป็นลำดับที่หนึ่งก่อน อย่าไปสนใจเรื่องที่มันเป็นองค์องค์รวมใหญ่ๆผมไม่ได้เคยสนใจเลยนะฮะว่ากระทรวงวัฒนธรรมจะมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วพรุ่งนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็แถลงข่าวแล้วบอกว่าอ่ะต่อจากนี้ไปห้ามสาวๆเต้นริมถนนในงานวันสงกรานต์ผมจะบอกว่าถุยมึงโกหก จริงๆอืมมันไม่ใช่ประเด็นนั้นฮะแต่ประเด็นที่สำคัญคือต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่า อะไรคือสิ่งที่ไม่ควร
อืม
มากกว่าที่จะไประงับเหตุทั้งหมดด้วยวิธีการที่บอกว่าห้าม ต้องบอกว่ามันไม่ควรเพราะอะไร อันที่ผมสะเทือนใจมากที่สุดถ้าดูนะฮะเห็นเด็กผู้หญิงสี่คนไหมฮะที่ทำท่านี้ ครั้งแรกผมดูนี่ผมแบบเชี่ย ผมผมผมแบบ ใจสั่นอะผมใจสั่นผมจะตายเอาอะ ผมรับไม่ได้จริงอันนี้ผมรับไม่ได้จริงๆแล้วมีคนนะฮะเป็นผู้ใหญ่ยืนอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วคนหัวเราะ ผมผมผิดปกติผมอาจจะผิดปกติฮะผมอาจจะผิดปกติแต่ว่าผมผมว่าอันนี้ไม่ควรทำจริงๆฮะแล้วเด็กมันเล็กมากเก้า สิบเงี้ยเจ็ด สี่เงี้ย แล้วทำแบบนี้ฮะ คุณคิดดูดิฮะว่าทำแบบนี้ได้ยังไง
อืม ถ้าพี่ Pichet ที่ต้องต้องการสื่อไอ้รถจักรยานคันนี้มันคืออะไร
อืม ประเทศไทยเนี่ย
มันเป็นอย่างอย่างบางอย่างที่เห็นถ้าเรียกได้ไหมคะว่ามันเหมือนเป็น ศิลปะสำเร็จรูปฟาสต์ฟู้ด
ก็ได้ฮะเนี่ยมันก็เป็นเนี่ยฮะทุกอย่างมันก็เป็นไอ้ไอ้ตัวบริโภคนิยมอะฮะเห็นไหมฮะ
อืม
เห็นไหมฮะมันเป็นเนี่ยบริโภคนิยมหมดเห็นไหมไอ้ไอ้เห็นไหมไอ้ชุดกุมารทองอะไรทั้งหลายแหละอะไรเงี้ยฮะเออมันก็เป็นแบบซื้อไปแขวนเลยอ่ะ
อืม
เออซื้อซื้อไปแล้วก็ไปแขวนนะฮะจากที่มันแบบไม่ใช่ต้องซื้อไปแขวนอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็ทำเพื่อให้มัน มันง่ายขึ้นสมบูรณ์มากขึ้นอย่างเงี้ยอืมนะคือมันคืออย่างนี้ฮะมันเป็นกลไกฮะมันเป็นกลไกมันเป็นกลไกอยู่แล้วอย่างหนึ่งแต่ว่าสิ่งนี้นะฮะที่มันเกิดขึ้นใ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 นรถคันนี้กับซีนเนี้ย ผมรู้สึกว่าเราอะฮะ ขายเป็นบ้าเป็นหลังไปหน่อย คือเราขายทุกอย่างในประเทศเป็นบ้าเป็นหลังเกินไป ขายหมดนะฮะขายหมดไอ้นู่นก็ขายไอ้นี่ก็ขายไอ้นั่นก็ขายทำตัวเป็นพวกแบบว่า รู้จักไปทุกคนนะฮะเป็นญาติกับทุกคนไปหมดนะฮะเออพอบอกว่ารัสเซียอ๋อรัสเซียเป็นญาติกันอ๋อเดนมาร์กเดนมาร์กเป็นญาติกันอันนี้อ๋อนี่รู้จักกันอันนั้นคือเราเป็นญาตินะฮะเราสื่อสารกับทุกคนไปหมดเพื่ออะไรเพื่อเราจะขาย
อืม
เราไม่เคยมีอะไรที่มันเป็นแบบว่าตัวตนของเราเองมีความมั่นคงในชาติของเราเองแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ห้ามอันนี้ห้ามอันนี้ห้าม
อืม
เราเอาหมดทุกอย่าง
อืม
อืม
ถ้าให้เหมือนสรุปสั้นๆกับทั้งหมดทั้งมวล
นะฮะ
ภายในเวลาที่แจงมาทั้งหมดเนี้ย ใจความสำคัญที่พี่ Pichet อยากจะ ผลักออกไปสื่อ
ความจริง ผมต้องการพูดความจริง ผมต้องการพูดความจริงฮะแล้วก็ผมต้องการจะบอกว่าผม ผมไม่เห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ทุกคนเห็นด้วย คือถ้าทุกคนชอบที่จะให้เด็กเต้นอยู่ข้างถนนผมบอกผมไม่เห็นด้วย เออถ้าทุกคนบอกว่าการที่มีการที่มีหนังโป๊ขายอยู่ที่ ตามที่ต่างๆเต็มไปหมดเห็นด้วยผมบอกผมไม่เห็นด้วยเออการที่ คนไทยจะขายทุกอย่างไม่เคยสนใจเลยว่าโขนเนี่ยมันเป็นการแสดงที่มันเป็นราชสำนักซึ่งมันมีความสวยงามอยู่ผมไม่เห็นด้วย อืมผมไม่เห็นด้วยกับการที่เอาสลิงไปใส่ในโขนผมไม่เห็นด้วยกับการที่เอาเลเซอร์ไปใส่ในโขนผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าโขนมันเป็นศิลปะของการใช้ร่างกายมันเป็นศิลปะของการสื่อสาร โดยใช้จินตนาการของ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 คนดูแล้วศิลปะมันคือเรื่องของจินตนาการไม่ใช่การฆ่าจินตนาการถ้าเมื่อไหร่คุณฆ่าจินตนาการของมนุษย์ก็เท่ากับว่าคุณทำให้ความเป็นมนุษย์นั้นลดน้อยลง
อืม
ถามว่ามนุษย์แตกต่างจากสัตว์ยังไงเพราะเรามีจินตนาการ นะเรามีความคิดเรามีจินตนาการเราสามารถมองสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วสร้างออกมาเป็นงานศิลปะได้แต่ว่าสัตว์มันมองสิ่งสิ่งหนึ่งมันสร้างออกมาเป็นเป็นงานศิลปะไม่ได้นี่คือสิ่งที่มันเป็นความแตกต่างที่อันสุดโต่งแล้วระหว่างเรากับมัน เพราะฉะนั้นคุณค่าจินตนาการของผมไม่ได้ในขณะที่ผมเรียนมาว่าอันนี้ เห็นไหมฮะ
ค่ะ
กำลังจะ เตรียมจะเหาะ และ ผม เหาะและผมขยับนี่คืออยู่บนฟ้า
อืม
เห็นไหมฮะแต่คุณค่าจินตนาการของผมคุณมานี่เสือกปั๊บสลิงโยนตูมขึ้นไป แล้วไงอะฮะ
อืม
แล้วแล้วแล้วยังไง ผมคิดว่ามันต้องละเอียดอ่อนกว่านี้เขาคิดกันมาเพื่อที่จะให้คนดูเห็นจินตนาการที่เกิดขึ้นในสมองแล้วเมื่อไหร่ที่เรามีจินตนาการ เราก็จะมีสิ่งที่เป็น ความชุ่มชื่นในจิตใจ ทำไมต้องเอาลูกเอาเด็กไปเรียนงานศิลปะแล้วก็บอกกันว่าเด็กจะได้มีจินตนาการแต่พอโตแล้วทำงานแสดงให้เด็กดูแม่งฆ่าจินตนาการหมดเลยเฮีย เออ ไม่ใช่คุณเอาสลิงไปใส่ ไม่ใช่คุณเอาเลเซอร์ไปใส่ เออไม่ใช่คุณเอาไอ้ฉากที่หมุนหมุนมาใส่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉากที่หมุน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 แล้วผมนั่งอยู่บนฉากแล้วคำถามนิดนึงว่าในขณะที่ผมเรียนรำมาเนี่ยเขาบอกอยู่ชัดเจนว่าเมื่อไหร่ที่คุณเปิดตัว คุณต้องเอามือเท้าฉากแบบนี้ แล้วคุณต้องมองด้วยความสง่างามแล้วคุณก็เช็คคนดูทั้งหมด ผมฝึกขบวนการนี้ตั้งเยอะแยะว่าผมจะทำให้ตัวเองงามได้ยังไงผมต้องแตะตรงนี้ได้ยังไงผมต้องมองอย่างนี้ได้ยังไงผมต้องส่งความเป็นตัวละครได้ยังไง แล้วผมต้องออกเดินอย่างสวยงามไป แต่นี่ผมไม่ต้องทำอะไรผมก็ไม่ต้องเรียนอะไรดิอันนี้ไม่ต้องเรียนแล้วกูนั่งอยู่บนนี้เลย นั่งเลยมึงหมุนมาเลยกูอยู่แล้ว คือมันคิดคนละอย่าง พอผมพูดแบบนี้นะฮะ ใครอนุรักษ์กว่ากัน เป็นไง เป็นไงฮะว่าใครเป็นหัวอนุรักษ์มากกว่ากันทุกคนบอกว่าผมไม่ใช่หัวอนุรักษ์ผมเนี่ยตัวอนุรักษ์ไง ผมจะบอกให้ว่าผมไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแต่คนไม่เข้าใจสิ่งที่ผมทำ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับศิลปะที่เป็นตัวนาฏศิลป์ผมต่อยอดจากสิ่งนั้นอีกทีหนึ่งว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณงอกงามหรือคุณรู้ในสิ่งนั้นอย่างอย่างถ่องแท้แล้วเนี่ยคุณจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ถ้าคุณอยากทำสิ่งเหล่านั้นคุณต้องกลับไปเรียนสิ่งนี้ใหม่